ตั้งโอเคอ่ะวันนี้มาดูนะครับเปิดเทอม2มาแล้วใช่ไหมเป็นเรื่องการหารเลเวล1ด่าน1เมื่อวานเรียนไปแล้วนะครับการหารรวมตัววันนี้เลเวล2การหารที่มีเศษนะตัวตั้งคือเลขอะไร60 69ตัวหารเลขอะไรครับเลข5นะครับหารตัวแรกนะ5อะไรได้6มีไหม ไม่มีเอาใกล้เคียงที่สุด5อะไรได้5 1เป็น ใส่ไป5 1เป็น5 6กับ5ทำอะไรกัน ลบกันมีเงิน6บาทซื้อขนมไป5บาทเหลือ1บาทนะครับต่อไปเลข9เอาทำไม เอาลงมาทำไมรวมกันลงมารวมกันกับเลข1ชักลงมากลายเป็นเลขอะไรครับ19 5อะไรได้19เอาใกล้เคียงที่สุด5 1เป็น5 2 10 5 3 15 5 4เอา20ได้ไหม ไม่ได้เพราะ20เกินเอาใกล้เคียง15 5 3เขียนเลข3ด้านบนตึ้งตึงเลข3มาแล้ว แล้วก็เขียนเลขอะไร15 19กับ15ทำอะไรกัน ลบกัน เหลือ4ข้อนี้คำตอบเหลือเศษอะไร เศษ4เวลาตอบ อะไรครับ13เศษ13เศษ4 13เศษ4ตรวจคำตอบทำไง ตรวจคำตอบทำไงวิธีการจำบน โอเคถูกต้องแต่อย่าลืมใส่อะไรด้วย วงเล็บเปิดบนคือเลขอะไร13ข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคือ5ล่างคือเลขอะไร ล่างคือเลข4บวก4ในคือเลขอะไร69นะครับวิธีการตรวจคำตอบจำง่ายๆอีกรอบหนึ่งคือบนหน้าล่างในบนหน้าล่างในบนหน้าล่างโอเคนะครับอันนี้เป็นการหารที่ไม่ลงตัวเป็นการหารที่เหลือเศษข้อต่อไปทำเองแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าโอเคบ๊ายบาย